ลาอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสโมทุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสโมทุโข กดน้ำก่อน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปปติอิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนนะโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจัง วัฏาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพระลังอยันตโกทกินังตินาสังฆาปิสุปฏิตาทีพระตังอิตายาสถานะโสอุปปติโสยติธัมโมจะอาญานิทัติโตเปตานะพุทธาจักตาอุลาลาพลันจะปิโขนมนุสตินางสุเมตุปุญญังปฏิตังอนัปกันติกยติปิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิยายุจวันโนสุโขคังบุติกยตวาจตวาสาจะอาโยสติวติเทภวันตุเตอุตุสัพพมังพลังลาคันตุสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาโสติภวันตุเตอุตุสัพพมังพลังลาคันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสติภวันตุเตอุตุสัพพมังพลังลาคันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสติภวันตุเต นั่งเขา
มีวันให้มาดู
นี่ก็น้องๆคนเลยเนี่ยพอจะไหม้หมด
ยังไม่ลง
ครึ่งวันมันจะไหม้อีกนะ
อ๋อ ยายเสียใจไม่ยอมขึ้นเลย
รักเขาก็นะ ไม่ขึ้นนะครับ
ยังอยู่อีกสองตัว
อ๋อตัวใหญ่อย่างนี้
ตัวอย่างนี้เลยค่ะ ตัวโปรดยังอยู่อีกตัว
นี่เก็บมาเลี้ยงเลยถ้าไม่ได้เลี้ยงคงตายนาน
ผมเลยเขาจุดแต่เดี๋ยวลุกกับอาจารย์ดูก่อน แต่ถ้าเผาเนี่ยมันไหม้ไวมันทำไมมันดูดไวถ้าข้างล่างเป็นวันมันจะไหม้เคยไหม้
อืม
เคยเป็นกองมันก็จะหมด ทีบางทีมาจังหวัดจังอะไรเงี้ยจังมาตกก็เลยมาเผาข้างล่าง ปกติแล้วไม่ค่อยเผาให้กลางวันเพราะเขาทำงานกินมันไปหาเขา ตอนทานเขาจะให้เผาตอน4 โมงอะไรเงี้ยแต่นี่ ตรงนี้เขาไม่เข้าทำงาน เขาจะถ่ายรูปออกมาให้เราเขาถ่ายรูปออกมาเดี๋ยวได้
ต่อแล้วสิ
ปิดเลยค่ะ
ไปดู
เอาดิ
เอาดูว่านะ
ฮะ
ดูว่า